ช่วงนี้ก็ฝนตกครับ ความชื้นก็สูง 80% เลยนะครับ ก็มันก็มีความเสี่ยงที่วัตถุสีดำมันจะขึ้นสนิมได้ ดังนั้นก็ ป้องกันไว้ก่อนครับ ขั้นแรกก็ ดูให้ดีก่อนนะครับ ว่ามันไม่มีเม็ดอยู่ข้างในรังนะ บางก็จะตรวจสอบนะครับ ว่าไม่มีเม็ดนะครับ
แม่กับ
ไม่มีเม็ดครับ ก็บางก็จะเริ่มการเช็ดเลย ถ้ามีน้ำมันเฉพาะของมันก็ใช้น้ำมันเฉพาะของมันก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่มีก็โซเน็กครับ เน้นของแท้นะ ก็ฉีดแค่นิดเดียวครับ แค่นี้พอแล้วครับ แล้วก็เอามาเช็ดๆนะ เฉียงไอ้นี่นะ ก็เช็ด ตัวมันก็เช็ดครับ ไม่ต้องถอดก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เอาไป ปล่อยเม็ดออกมานะ ถ้าเราไปปล่อยเม็ดออกมาเราก็ต้องถอดครับ แต่ถ้าเราแค่พกพาหรือว่าหยิบจับอะไรเงี้ย เราก็แค่เช็ดก็พอ ก็อย่างที่ทำให้ดูนะ ไม่ต้องใช้เยอะครับ เปลืองนะ บางก็เช็ด เช็ดทั่วๆครับ ข้างในมันไม่ขึ้นสนิมหรอกครับ <laughs> มันจะขึ้นสนิมก็ไอ้ตรงที่เราจับเนี่ยครับ เพราะมือเรามันมีเหงื่อนะ เหงื่อมันก็ทำให้ขึ้นสนิม เพราะเหงื่อมันเป็นเกลือครับ ก็ พอเสร็จแล้วบางก็จะใช้ทิชชู่ครับ นี่ทิชชู่ ซับเอาส่วนเกินออกนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะมี บางทีมันก็เยิ้มเกินไป เราไม่ต้องการเยิ้มๆครับนะ ถ้าท่านเคยเป็นทหารหรือว่าเคยฝึกวิชาทหารท่านก็จะทราบว่า เขาจะไม่ให้มันเยิ้มครับ <laughs> เราก็จะไม่ให้มันเยิ้มครับ ก็เช็ดส่วนเกินออก ตัวมันก็เหมือนกันครับ ท่านก็จะไม่ได้เห็นมันนะครับ เพราะถ้าเห็นมัน บังก็จะโดนแบนนะครับ <laughs> ครับ เสร็จแล้วครับ ก็ เรียบร้อยครับ ง่ายๆครับ ท่านก็ดูแลรักษาของท่านครับ อุปกรณ์สีดำของท่าน ถ้า มันขึ้นสนิม ไม่มาก บางก็แนะนำให้เอาฝอยเหล็ก ฝอยเหล็กหายไปไหนแล้วไม่รู้ เอาฝอยเหล็กขัดๆก็ได้ครับ แต่ถ้าว่ามันขึ้นสนิมเยอะแล้วมันไม่สวยแล้ว ก็รมดำครับ ถ้าจะรมดำก็ ติดต่อมานะครับ ที่หน้าช่องอ่ะท่านก็กดมันมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ มีโทรศัพท์อ่ะท่านก็กดโทรมาได้เลยนะโทรมาสั่งซื้อ ก็เอาไปรมดำอย่างอันเนี้ยบางก็ รมดำเย็นนะครับชิ้นนี้รมดำเย็นครับ ก็จะเห็นว่าก็สวยสีสวยนะส่วนชิ้นอื่นเนี่ย มันก็เป็นรมดำสโลลัสนะแล้วก็ตัวลำอ่ะตัวลำก็เป็นรมดำเย็นครับก็สวย มันก็จะเป็นเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นไหมสวยเห็นไหม ท่านต้องเห็นประมาณนี้นะครับสวยมันไม่ได้รมดำเย็นนี่ทำมาดีๆนี่เหมือนรมดำร้อนเลยครับนะ อ่ะก็ถ้าท่าน ขึ้นสนิมแล้ว มันจะต้องรมดำท่านก็ติดต่อมาแล้วกันแต่ถ้ามันยังไม่ขึ้นสนิมท่านก็ดูแลอย่าให้มันขึ้นสนิมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ